ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดให้กับสุนัขจำนวนห้าตัว ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัข และทรงติดตามสัญญาณชีพเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยตลอดการผ่าตัดอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพอนามัยของสัตว์ที่เจ็บป่วยที่เข้ามารับการรักษาและเมื่อมีสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์ไร้ที่พึ่งที่เจ็บป่วยด้วยโรคหรืออุบัติเหตุต่างๆจะทรงนำความชำนาญจากพระประสบการณ์และพระปรีชาสามารถทางด้านวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้หลังการผ่าตัดทรงใส่พระทัยติดตามอาการของสัตว์ทุกตัวด้วยทรงมีพระเมตตาแก่สัตว์เจ็บป่วยรวมทั้งเพื่อแบ่งเบาภาระของประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลโทศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์บุญเติมแสงดิต เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลโทศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์บุญเติมแสงดิตณ ศาลาหกวัดสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย พลโทศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์บุญเติมเป็นบุตรของนายโชติและนางแพรวแสงดิตเกิดวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์และคณะแพทยศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าปริญญาโทจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและคณะพุทธศาสตร์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและปริญญาเอกสาขาสุขภาพระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เข้ารับราชการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และดำรงตำแหน่งต่างๆตามลำดับอาทิผู้อำนวยการกองธนาคารเลือดสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์และการสาธารณสุขมีผลงานทั้งการวิจัยการค้นคว้าและการพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพกำลังพลของกองทัพไทยเป็นกรรมการสมาคมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของกรมแพทย์ทหารบก และอาจารย์พิเศษวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเป็นต้น ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับแพทย์หญิงไพรัตน์แสงดิตมีบุตรสองคน พลโทศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์บุญเติมแสงดิตถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคพาร์กินสันเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ หกสิบแปด ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกร้อย ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณ ลานกิจกรรมค่ายสิรินธรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองทัพเรือณสถานีการบินฐานทัพเรือสงขลาอำเภอเมืองสงขลาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองกำลังเทพสตรีณฐานปฏิบัติการช่องหินหมูอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร เสร็จแล้วเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองกำลังเทพสตรีณฐานปฏิบัติการช่องหินดาดอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารบกตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานและทหารเรือที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับหัวหน้าหน่วยและเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบยังความปลื้มปิติแก่ทุกคนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและนครนายก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎรโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กผู้ทุพพลภาพและผู้ที่มีฐานะยากจนที่ประสบภัยหนาว ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน สองพันห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรจังหวัดนครนายก และมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี สองพันห้าร้อย ชุดเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอนาดีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานมอบแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงหมู่ที่แปดและสิบสองตำบลแก่งดินสอห้าครอบครัวราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดปราจีนบุรีมีผู้สูงอายุเด็กผู้ทุพพลภาพและผู้ที่มีฐานะยากจนได้รับผลกระทบจากภัยหนาวเป็นจำนวนมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีความต้องการผ้าห่มกันหนาวกว่า สองหมื่นสี่พัน ผืน องคมนตรีเป็นประธานในงานนำเสนอผลการวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในงานนำเสนอผลการวิจัยโครงการการพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐานคุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สี่ ปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงที่ใช้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานผ่านการ coaching จากคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้านเพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมกิจกรรมแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวนักศึกษาเองตลอดกระบวนการ มุ่งเป้าที่การสร้างนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้และทักษะชีวิตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อแสดงผลสัมฤทธิ์จำเป็นต้องมีการวัดและประเมินผลตามมาตรฐานที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ ดังนั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีร่วมกันทำวิจัยและพัฒนาแบบทดสอบนี้ขึ้นเพื่อสร้างกรอบมาตรฐานและเครื่องมือวัดคุณลักษณะวิศวกรสังคมอาทิการคิดวิเคราะห์ความมีเหตุผลการสื่อสารการทำงานร่วมกับผู้อื่นการมีกรอบแนวคิดที่เติบโตและการทำงานเป็นทีม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งแก่เกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งในจังหวัดเชียงราย ที่ว่าการอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรห้าตำบลสี่ร้อยสี่สิบเก้ารายได้แก่ตำบลศรีดอนมูลตำบลแม่เงินตำบลบ้านแซวตำบลโยนกตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งครอบคลุมพื้นที่เสียหาย สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ มูลนิธิชัยพัฒนามอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ สำหรับการผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งมีเกษตรกรในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งเพื่อให้เกษตรกรได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวนำไปเพาะปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้ จบข่าวในพระราช